เปิดทายาทรุ่นที่ 3 ของเสี่ยตา ผู้สืบทอดสมบัติ 1,000 ล้านค่ะแหมเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ดาราหนุ่มรุ่นใหญ่ของวงการอย่างเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลเป็นนักแสดงและพิธีกรคนดังค่ะ ที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาแต่งงานกับคุณวัฒนานิรันดร์กุล มีลูกด้วยกัน 4 คน เดี๋ยวลูกของเขาก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันจนหมดแล้วล่ะค่ะทายาทรุ่นที่ 3 ของเขาจะน่ารักขนาดไหนวันนี้เราพาทุกท่านมาติดตามสำหรับคุณปัญญานั้นปัจจุบันอายุ 67 ปีแล้วค่ะ เขาเป็นถึงประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน มีผลงานภาพยนตร์และเป็นพิธีกรมาแล้วหลากหลายรายการทำให้ทุกท่านรู้จักเขากันอย่างดีค่ะ กับล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าพาทุกท่านมาชม ลูกสาว 3 คนของเขาก็คือ น้องน้ำตาล ปานวาด น้ำหอมปานตา และน้ำทองปานฝันเอาตัวนั้นมีลูกชายคนเดียวค่ะ ก็คือ น้องน้ำมนต์เป็นลูกชายคนสุดท้อง โดยลูกของเขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วแถมแต่งงานไปแล้วหลายคู่ละค่ะ ลูกสาวคนแรกของเขาก็แต่งงานกับหนุ่มอมฤตภูลสวัสดิ์ลูกสาวคนที่2คือน้ำหอมแต่งงานกับหนุ่มพงศกรดาวเรือง ลูกสาวคนที่3น้องน้ำทองแต่งงานกับหนุ่มสุกฤตภูยาธรแต่ลูกสาวของเขามีหลานให้ได้ชื่นชม เป็นเด็กๆที่น่ารัก ล่าสุดนี้สืบทายาทรุ่นที่ 3 กันแล้วล่ะค่ะ เขาเห่อหลานมากๆเลย ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากๆค่ะสำหรับทายาทรุ่นที่ 3 ของเขานี้ บ้านของเสี่ยตาเป็นบ้านที่หลังใหญ่อลังการ ใช้ชีวิตในวัยเกษียณเล่นกับหลานๆอย่างมีความสุขโดยหลานทั้ง 5 คนของเขาเป็นเด็กที่มีอนาคตไกลมากๆ เสี่ยตานั้นจะชอบซื้อของเล่นมาเปย์หลานๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทายาทรุ่นที่ 3 กับหลานทั้ง 5 คนของเขาจะน่ารักขนาดไหนมาชมภาพกันค่ะ